กันสาจุชนวุฒบริสัตย์ตางหลายวันนี้ก็คงเป็นวันที่ยี่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ตามเดิมบันทึกขึ้นเดียวกันขอก็แห้งเหลือเกิน <c oughs> หลังจากที่ห้ามบรรดาพันชาชนหลายล้วนั้นแล้วคนทั้งหมดก็พากันขับไล่คนัองคนไปถ้าถามว่าคนสองคนนีเป็นคนที่นี่หรือที่ไหน ชาวบ,บ้านบอกว่าผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยก็มีคือสองสาคนบอกว่าคนจะต้องตามล้างให้ได้คนนี้เขาก็เลยบอกกโยมอย่าทําเลยในเมื่อเขาทำอัตมาไม่ได้แล้วก็แล้กกันไปเขาจะจะได้ทราบว่าพระธุด,ดงค์นั้นไม่ใช่ไม่ใช่เหยื่ยอเขาไสยศาสตร์ไม่ใช่ไม่ใช่นักไสยศาสตร์จะทำได้ง่ายๆชาวบ,บ้านก็ขอนนมนม์ให้อยู่ทั้งสามวัน ยิงถามอินทกะเพราะว่าตามสัญญาของเราจะต้องอยู่ในป่าไม่พบกับคนทานอินทกาก็บอกว่าที่นี่เป็นชาวป่าใครวัดมากหาวัดทำบุญยากค,คนจะอยู่สงเคราะห์ในเมื่อเราอยู่ของเราเขาก็เข้าบ้านของเขาถึงเวลานำมาเมียอาหารก็านำมาให้เราก็รับประเคนว่าไม่เป็นไรที่เราจะได้รู้ใจตัวเองว่าเราติดอาหารชาวบ้านหรือไม่ติด แต่กว่าจรจึงอาหารชาวบ้านเขก็มีรสอร่อยดีอย่างพริกนี่อย่างพริกเผาเขาก็ไม่มีกระปิแม้ว่าจะเป็นพริกเผาหรือพริกแห้งทามาให้อาหารต่างๆก็มีอะไรบ้างลนะ่ะบางวันก็มีแย่มาด้วยถ้ามีอะไรบ้างพวกเราก็ไม่ได้สนใจแต่ว่าที่สนใจมากที่สุดก็คือผัก อาหาร่าเพร็ดผักกระเมพริกชอบฉันเพาอเลียเรื่องหนึ่งเนื้อสัตว์ความจริงไม่ได้กินเจแต่ว่าเกรงว่าจะติดเรื่องนเนื้อสัตว์มากเกินไปนี่เป็นการหนึ่งถ้าเราชอบอย่างไหนเข้าเขายหาย่า,า,ยานั้นมาโดยเฉพาะอย่างิีงช้ชาวป่าเขาต้องหาแย่บ้างหาอึงบ้างอะไรเป็นต้นพวกนี้ถ้าเขารู้ว่าพระชอบเขาอ็าหยามาให้มาก ก็เป็นว่าทั้งสามองค์ก็ชอบเหมือนกันคือชอบผักอย่างผักบุ้งผักอผักอะไรต่างๆที่เขานามาให้ก็จิ้มกับํำพริกเขาถามว่าทําไมถึงไม่ฉันเนื้อสัตว์บอกว่าตามธรรมดาก็ฉันแล้วฉันมามากแล้วแพ่ว่าํำพิกอย่างนี้ก็ดีผักประเภทนี้ก็ดีไม่ได้ฉันมานนานชอบฉันอย่างส้มตำเป็นต้นก็นํามาเป็นอาหารได้อย่างดี เมื่อกินเสร็จเรากินอย่งเวลาเดียวชาวบ้านก็นกลับตอนเย็นท่านก็นาน้ามาน้ามาถวายน้ามาตูงเป็นต้นเราก็อยู่กันแบบสงัดขณะที่อยู่แบบสงัดก็ปรากฏว่าเวลากลางคืนคืนหลังนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์ศาสตร์เป็นสัตวศาสตร์ <c oughs> คาว่าสัตวศาสตร์ก็หมายความว่าสัตว์ที่มีความรู้นั่นคือเสือ เสือจริงๆเพราะเวลาประมาณทักสามทุ่มสเสร็จนั่งเจริญกรรมฐานกันอยู่พ <c> อ <oughs> เลิกเจากการจเจริญกรรมฐานแล้วก็นั่งคุยกันเพราะนั่งคุยกันแล้วแต่ว่าคุยในกรดต่างคนต่างอยู่ในกรดเพราะออกต้องกรดมาได้ยุงขัดยุงมันมากยุงจยะกัดแล้วไม่กัดเล้ก็มาอยากจะออกจากกรด <c oughs> ถ้าไม่จําเป็นจริงก็ไม่ออกจากกรด เราก็ก็มีเสือมาตัวหนึ่งกลางคืนเห็นเป็นสีขาวก็เริง่ายตัวยาวและใหญ่มากเดินดมพุทธัดฝุดปัดฝุดปัดฝดัดร,รอบขดเดินอยู่สามสี่รอบเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปก็ทำให้อินทรกราบอกว่าถามว่าเสือนี้จะทาอันตรายได้ไหมท่านบอกไม่ได้หรอกท่านเฉยก็แล้วกัน <c oughs> ถ้าหาว่าท่านไม่เฉยท่านก็ไม่มีอะไรจะสู้ ก็ถามว่าถ้ากระถาพระสัมสัมมสถิพะระตะวาดไปเมา่อ่านจะใช้ได้ไหมถ้าบอกใช้ได้แต่ไม่ควรใช้ให้ใช้แต่เวลาที่มีความจําเป็นในเมื่อประจันหน้ากันจริงๆแล้วไม่สามารถเจริญเรื่องไรใช้กระถาบทนี้แะตะวาดออกเสียงตะวาดเสือก็ดีแช่งก็ดีจะหนีไป ในเวลานี้เสือกำลังจะคิดจะทำร้ายแต่วนมาวนไปแต่เข้าในเขตกรดไม่ได้ก็ไม่ควรจะว่ากระถาบทนี้ให้เฉยไวเรื่องอันตรายต่างๆเป็นหน้าที่ของนักของผมแต่ว,ว่าเสือเดินวนไปวนมาอยู่พักหนึ่งก็คุยแกไม่รู้จะทำงานจะคุยดินเขากรดหันหลังมาคุยดินเพื่อเราออกจากกรดพวกเราก็ไม่ออกแค่เล่นเนวแย่ๆเหมือนกันให้เอามุ่งตรงมาด้านหลัง คุยดินคุยอามากในที่สุดก็บอกท่านอินทกาบว่านี่จะทนไม่ไหวแล้วนะเขาว่าทนไม่ไหวไม่ได้หมายความจะไปสู่กับเสือเพราะดินเข้าหูเข้าตาเข้าหัวเข้าตัวมุ้งก็กระจุยกระจายไปหมดที่อินทังอินทกาก็เลยเอามือชี้ชี้ไปที่เสือเพียงแค่ท่านชี้ไปทีนีเองเสือก็วิ่งชนวิ่งทบ้าาหายไป ไม่ว่าท่านพระทั้งหลายที่อ่านที่ฟังว่าใช้คาถาบทไหนค <c oughs> าถาจริงๆคือบทเมตัญญสัพโรที่ตอนใช้กันรับอิติปิโสที่ทิ้งไม่ได้ต้องขึ้นอิติปิโสก่อนก็สวดวนธรรมดากันนี่เองแล้วนอกจากนั้นก็แผ่เมตตาจิตคือใช้พรหมหารสี่เพื่อตัดไม่แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง ถ้าถามว่าแผ่เมตตาแล้วทำไมเสือจึงมาได้ง,งานก็ต้องตอบว่านั่นเป็นหน้าที่ของเสือไม่ใช่หน้าที่ของพระเสือมันจะมากินถ้าถามว่าทำไมจึงเข้าในเขตของกฎไม่ได้ก็ต้องตอบว่าด้วยอำนาจของท้าวมหาราชกับบริวารของท่านทำให้เสือเข้าในเขตของกฎไม่ได้หลักที่จะปักตรงไหนเสือเข้าถึงหลักน้นไม่ได้ หลักหกสายกดเป็นว่าตอนเช้าชาวบ้านมาเห็นข้าวเขาทราบว่าปเป็นอันตรายเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ถามว่าเมื่อคืนนี้มีอะไรมาขุ่นตั้นเลยเขารับก็บอกว่ามีเสือตัวใหญ่ถ้าบอกไอ้เสือตัวนี้เนี่ยพวกผมตามล่าตามล่ามาหลายครั้งแล้วไม่พบมาสักทีหนึ่งถ้าพบาอะไรต้องยิงกันมานั้นมันร้ายกาเหลือเกินเคยเข้าไปขโมยสุนัขมากินบ้าง ขโมยไก่ไปกินบ้างแต่หากว่าหรือบุกวัวตัวเล็กๆมันก็ข้าวาไปกินมันเป็นสัตว์ที่มีความดุร้ายมากผมคิดไปถึงว่ามันจะมีมันจะเข้ามาทาร้ายท่านคืนนี้ผมจะมานอนเป็นเพื่อนก็เลยบอกไม่ต้องโยมอาตมาเสี่ยงแล้วถือว่าถ้าไม่ดีก็มันก็ตายไปเองเทวดาและพระไม่ช่วยถ้าเรามีความดีเทวดากับพระานช่วยผมไม่เป็นไร หลังจากฉันเสร็จก็ลาญาติยมหลายถอนกดเดินทางต่อไปไปคราวนี้ก็ไม่รู้ว่าไปถึงไหนไปพบกุฏิหลังหนึ่งมันเป็นบ้านเรือนไทยแบบธรมธรมดาาแต่เก่าแล้วหลังใหญ่หน่อยก็มากเป็นบ้านร้างจะเป็นบ้านร้างเป็นวัดร้างก็ไม่ทราบมันมีหลังเดียวจริงๆก็พากระปากตรอบบ้านหลังนั้น ถามแล้วยินดังกะว่าที่นี่จะมีอันตรายไหมถ้าบอกขึ้นชั้อันตรายมันมีทุกแห่งให้คิดไว้เสมอว่าทุกแห่งมีอันตรายจะต้องระวังตัวไว้ถ้าถามว่าอันตรายอื่นใดจ,จะมีไหมที่ยังเสือเป็นต้นช้างเป็นต้นตะบอกเสือกับช้างไม่ต้องห่วงไม่มีเพราะผมกันได้แต่ครนนี้จะมีอันตรายแตกต่างจากเมื่อก่อนนี้ ขาถามว่าจะเป็นอะไรท่านบอกว่าเอาไว้ดูเวลาถึงเวลานั้นก็เป็นว่าในเมื่อคิดว่าจะเมียอันตรายก็ใช้สดเมตในสัพโรเพื่อเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์แต่มารัลมนุษย์ทั้งหลายเสร็จก็ตั้งพระบารมีตามปกติใช้ติดตามสบายบถ้าบายถือว่าอันตรายใดๆถ้าเดือพึงีมรีขับเราก็ต้องเป็นอันตรายที่เกิดวิสัยของเทวดาที่ควบคุม ถ้าได้อิรักะเท่าสู้ไม่ได้เราก็ควรจะตาย <c oughs> ตัดสินว่าถ้าตายเมื่อไรอย่างน้อยที่สุดเราก็ไปเป็นไปเกิดบนสวรรค์หรือเป็นพรหมหรือถ้าบังเอิญกําลังใจเราดีเราก็อาจจะไปนิพพานแต่ความจริงเวลานั้นไม่ได้หวังอะไรทั้งหมดคิดแต่เพียงแต่ว่าเราต้องการบุญอย่างเดียวเมื่อเรามีบุญอยู่จิตมีเฉพาะบุญไม่คิดจะเป็นศัตรูกับใคร อารมณ์ใจเปิงสลอย่างน้อยก็ไปโ่สุขติมีสวรรค์เป็นต้นหลังจากนั้นเวลากลางคืนเวลาตีประมาณตีสองลุกขึ้นเจริญกรรมฐา,าน,นันอีกตอนนี้ได้ยินเสียงผู้หญิงเสียงประมาณนับเป็นร้อยคนไม่ใช่ไม่ใช่คนสองคนคุยกันหัวเราะเกลียวกลวียวเราก็มองไปมองมาทีแรกก็มองไม่เห็น นางข้าวน,นเงข้าไปเห็นพวกเธอเดินใกล้เข้ามาใกล้มากมากมายเหลือเกินมันสองร้อยคนเสร็จล้อมบริเวณกอดของเรา,าเฮฮา,าร้องลำทำเพลงก็อย่างสนุนสนานแต่ว่าเป็นผู้หญิงสาวล้นลวนก็มองดูว่าเป็นท่าเป็นชาวบ้านเวลานี้มันตีสองร้ชาวบ้านเขาจะมาทำมากันทำไมในป่า <c oughs> การล้องลำทำเพลงในป่าเพื่ออวดใครอวดต้นไม้ก็ไม่ไม่ได้มีประโยชน์ หรือว่าบางทีเขาอาจจะบนบาสนสังกล่าวเจ้าที่เจ้าทางไว้ก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านหลังนี้อาจจะเป็นสายก็ได้ก็คิดในใจคือถานที่อินทรกะถามที่อินทรกะว่าคนที่เห็นนั้งประมาณทั้งสองร้อยคนเสร็จเนี่ยวร่อง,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 องรงนำเพลงเป็นพวกอะไรถ้าบอกว่าชาวบ้านธรรมดาเขาเรียกว่าผีแต่ความจริงพวกนี้ไม่ใช่ผีเป็นพวกลูก,กเทวดากับพุทธเทวดา <c oughs> ให้ท่านสังเกตให้ดีว่าทุกคนผิวสวยหมดสวดทรงสวยหมดแต่งตัวก็สวยทั้งหมดเพื่อประดับก็สวยทั้งหมดเขาจะมาทดลองพวกท่านบ้านหนึ่งพวกท่านจะติดในรูปเขาไหมรายการที่สองพวกท่านจะติดในเสียงเขาไหมรายการที่สามพระท่านพราท่านจะติดในดีลา่าในการสแสดงเขาไหม ถ้าท่านติดทั้งสามอย่างในอย่างใดอย่างหนึ่งพวกเขาก็จะกลับก่อนจะกลับเขาจะโห่โหระเยะท่านถ้าว่าท่านไม่ติดประเดี๋ยวเขาก็เลิกไปถ้าได้อินทการก็ถามว่าท่านมีความรู้สึกยังไงก็ตอบว่าจะมีความรู้สึกยังไงในเมื่อลุกเทวดาก็ดีพ่มเทวดาก็ดีก็เคยเป็นคนมาก่อน ในเพื่อนหูนี้เคยเป็นคนมก่อนเคยมีร่างกายที่เซนส์ทรกระอกมาก่อนเวลานี้ตายแล้วตายมาเป็นบีมีสภาพเป็นลมร่างกายเธอก็จับไม่ถูกก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ราคาจะเกิดเพราะอะไรก็ไม่น่าจะเกิดโลภะความโลภอยากได้ทรัพย์ถิงเธอก็ไม่น่าจะมีเพราะเราทิ้งมาแล้วโทรศทความโกรธเธอก็ไม่ได้สร้างโทระให้โกรธ เธอมาร้องนำทำเพลงจะถือว่าไม่ปเป็นการขัดกับการเริญกรรมฐานก็ไม่ถูกต้องเขาต้องถือว่าเรื่องของใข่ก็เรื่องของใรขรเขาจะร้องนำทำเพลงก็ไปเรื่องของเขาเราเจะเริญกรรมฐานก็เปเรื่องของเราหลังจากนั้นก็มีความรู้สึกว่าชื่นชื่อว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงก็เบาะแสอินทกาบอกว่าอาตมาคิดอย่างนี้ท่านบอกถูกแล้ว อออพอที่ประกาศปรกาบอกว่าถูกท่านนะพวกนั้นหยุดรำนั่งลงคุกเข่ากราบสามครั้งต่างคนต่างไปที่นักกรก็บอกว่าเห็นไหมล่ะพอท่านคิดถูกเห็นว่าพวกเขาเป็นคนสรปรกมาก่อนมีน้ำเลือดน้ำเหลอน้ำหนองอยู่ในร่างกายมรจาระประสวาวะเป็นคนมาก่อนแล้วก็ตายหลังจะตายเดี๋ยวจะสภาพของจิตที่เรียกว่าอทิศมานากาย แล้วก็ในเวลานี้เข้ามาทดลองท่านท่านไม่สนใจในรูปร่างของเขาท่านไม่สนใจในผิวพรรณของเขาท่านไม่สนใจในเสียงของเขาท่านไม่สนใจในดีลาของเขาแล้วท่านก็มีความรู้สึกว่าความมีความเกิดชีวิตเป็นของไม่เที่ยงในความตายเป็นของเที่ยงคนทุกคนต้องตายเหมือนกันหมดแบบนี้มาตายได้ก็เป็นผีเหมือนกันเขารู้ความรู้สึกของใจของท่านโดยที่ท่ทา,นา,ทานไม่ต้องพูด เมื่อก็เห็นอย่างนี้้วเขาก็เลยคิดว่าการที่จะมาพิสูจน์เป็นผลดีสำหรับเขาคือวันพรุ่งนี้เช้าเขาจะใส่บาตรเขาต้องมาพิสูจน์ก่อนแต่บังเอิญคณะของท่านองคใดองหนึ่งไม่ชอบผิวพันธุ์ก็ดีโรดสงก็ตามลีลาก็ตามแล้วสุบเสียงก็ตามพรุ่งนี้อดแน่ก็ถามว่าอีกสององค์ท่านมีความรู้สึกยังไงถ้าอินทกาก็บอกว่าอีกสององค์ท่านก็มีความรู้สึกเหมือนท่านเหมือนกัน ต่างคนต่างประมาทจังว่าบรรดาผีทั้งหลายพวกนี้ต่างมันเน่ามาก่อนแล้วมันเน่ามาก่อนตายคืออุจาระปัสสาวะน้ำเลือดน่ำๆน้ำหนองในร่างกายมันเน่ามันเหมน็นมาก่อนตายเมื่อตายแล้วก็เน่าเน่าแล้วก็มาเป็นผีเป็นผีนผร้หว่ารอพระทุดคงทั้งสององค์ก็ไม่มีจิตประสงค์ในราคาโทสะหมะเหมือนกัน <c oughs> ในเมื่อเขาทราบความเป็นจริง,รงแล้วเขาก็กลับไป งี้เมื่อกลับไปแล้วกับรากฏตอนเช้าคิดว่าจะออกไปนาบาตกับต้นไม้ <c oughs> ให้ในักการบอกว่าไม่ต้องไปหรอกวันเดี๋ยวพวกบมคืนมันมาแล้วก็ถามน้ว่าเมื่อคืนนึกวเขาเห็นท่านไหมให้พรอินทกาบอกว่าเทวดานี่มีกําลังไม่เสมอกัน <c oughs> อย่างผมมาเทวดานี่มีอาการมีร่างกายหยาบกว่าลูกกเทวดาลูกกเทวดาก็มีร่างกายหยาบกว่ากว่าอากาศเทวดาอากาศเทวดาละเอียดกว่าเมื่อคืนนี้ผมไม่ยอมให้เขาเห็นผมถ้าเขาเห็นผมเขาจะไม่แสดงอะไรทั้งหมดเขากลัวพวกผมผมปล่อยเขาตามโบติแค่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาถ้าไม่ต้องไปวินาตก็ป็นเป็นน้ำว่า อยู่สักครู่เดียวประมาณโมงเช้าก็มีเขานี่มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชาย <c oughs> ผู้หญิงมีแต่สาวทั้งหมดเสื้อทรงดีทั้งหมดถ้าพูดตอนฝนคือพวกมาคืนนี้แต่งตัวก็ดีไม่น่าจะเป็นคนภาคอีสานไม่น่าจะไปนคนในป่านำอาหารมาถวายแต่มันมีกระหม่อาเขาเรียกอะไรไมาา่าราบที่เขาใส่ข้าวเหนียว ถือมาคนละกล่องล,ล่อ,ลลอเหมือนกันหมดแต่ว่าอาหารทั้งหมดไม่มีกับเป็นข้าวมีสีเหลืองนน้อยมาใส่บาทพอจากบาทเป็นที่พอใจแล้วเขาก็นั่งคุย <c oughs> สำหรับผู้ชายรู้สึกว่ามีท่าทางขึ่นเขึ่นเรียบร้อยสงบงเงียบแต่พวกผู้หญิงนี่ทีใช้ตาเป็นสื่อพขาแยการออกทางตามาก ทางปากก็แสดงพูดลีลาก็ดีไพเราะอ่อนหวานทางกาตาก็แสดงอาการเจ้าชู้พวกเราก็รู้แล้วว่าผีจะไปยุ่งกับผีก็ไม่มีประโยชน์ยุ่งกับคนยุ่งกับคนก็ไม่มีประโยชน์ก็เลยทำเฉยไว้ทำใจเฉยๆคิดว่าเมื่อเธอตายแล้ว,วเชิญตายไปเถอะต่อไปฉันก็จะตายมั่งเหมือนกันตายบ้างฉันก็จะไม่ไปยุ่งกับพระอย่างพวกเธอนี่แหละ แล้วก็กินข้าวไปเมื่อกินข้าวเสร็จก็จะถาสพีให้พ่อเขาเขาก็รับพรถ้าพรก็ต่างคนต่างลาต่างก็หายไปหลังจากนั้นท่านอินทากะก็บอกว่าเดินจากนี่ไปประมาณสักสองกิโลเมตรจะมีถ้ำเป็นที่พักไม่ทราบจังหวัดไหนมันในป่าลึกให้ท่านพักในถ้ำนั้นประมาณท่าเจ็ดวัน พวกผมจะอยู่คุ้มครองท่านท่านก็ทางอินทกาศก็นำดัเดินทางไปพอเข้าไปถึงถ้ำท่านก็ชี้แจงเรื่องความเป็นมาต่างๆว่าด,ดินแดนแถวนี้เติมทีเดียวเคยเป็นเมืองเป็นบ้านเป็นเมืองแต่เวลานี้เป็นป่า <c oughs> ก็ดูสภาพบ้านเมืองต่างๆสมัยก่อนเป็นเมืองย่อมๆเล็กๆอันานาใหญ่ก็ประมาณสักหนึ่งอำเภอเขตอำเภอในเวลานี้ เป็นกลุ่มของคนบางครั้งบางคราวก็ยกทับรบกันบ้างบางขัาวบางคราวเขาก็ดีกันบ้างมีการลบราข้าวฟรร้กา pandemic, กั้นการันปกติบางคราวก็ดีกันมันเป็นเรื่องของบุคคลคนเดียวคือพ่อเมืองถ้าพ่อเมืองกับพ่อเมืองดีกันชาวบ้านก็ดีกันถ้าพ่อเมืองกับพ่อเมืองเขาขัดใจกันชาวบ้านเ็ต้องขัดใจเขาด้วยแต่ท่านไม่รู้เรื่อง ในเมื่อเขาสั่งให้รบก็ต้องรบกันก็ยกทัพตีกันนั่นเอง <c oughs> ยกพวกตีกันดูแล้วก็น่าสลดใจก็คิดว่าก็เลยถามท่านบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหลายแล้วเนี่ยพวกพวกฉันเนี่ยเคยร่วมครับว่างเปล่าท่านบอกอย่างท่านสมัยท่านไม่มีตมนัยในในเขตนี้ไม่มีเ <c oughs> <c oughs> มืองเล็กๆประเทศนี้พวกท่านไม่เคยเกิดเกิดเมืองใหญ่กว่านี้เมื่อดูไปจนเพลิน ก็คิดถึงในใจว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงในสถานที่นี้เคยมีคนคนมีเนื้ออ่อนกระดูกถึงไม่จะแข็งก็ยังอ่อนกว่าไม้ในสุดคนก็ตายบ้านเรือนที่สร้างสวยๆก็สลายหายตัวไปหมดปรากฏมีแต่ป่าไม้ใหญ่เป็นป่าทิบไม่บ้านเมืองถลายแล้วนี้คนจะผ่านพ้นไปประมาณเป็นร้อยรปี อนนันที่สุดก็อยู่ในถ้ำ <c oughs> พอเข้าไปนอนในถ้ำอินทะกะก็บอกว่าความปลอดภัยมีกับท่านแล้วหน้าที่ต่อไปนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของคนอื่นผมข,ขอลาท่านไปนสักครู่หนึ่งถามว่าจะไปไหนท่านบอกว่าจะไปเฝ้าเทาวสุวรรณเพราะว่าท่านเทวสุวรรณตัดเรียกก็ไปนั้นว่าอินทะกะก็ไป ลูกน้องอินทกา้าไปโดยทั้งพวกเราสามคนกำลังนอนเปลนเปลนบรรดาเต็มพระบริชัิสิ่งที่คาดไปถึงเวลาประมาณทักสีทุ่มสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาก็คือมีคนมายืนหน้าถ้ำสี่ห้า 4, คนคนเสียคนที่แรกกั็ตัวเล็กๆคล้ายๆกับเด็กสี่ห้าขวบเมื่อมองดูแล้วมองมองดูแล้วก็ต่าะเข้า เด็กคนนั้นเขาค่อยโตที้ะหน่อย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 จนกระทัะ้งหัวยันพื้นของถ้ำแต่ว่าเธอ,อยันอยู่นอกถ้ำในใน,น,นสุดตัวก็ใหญ่ขึ้นสูงขึ้นสูงทั้งสะด,ดือนอยู่อยู่อยู่พื้นหลังคาของถ้ำก็มองดูเธอเธอทําอะไรแล้วก็มองดูคิดกันด้านล่างจิตใจก็เฉยๆิชื่อไปเรื่องธรรมดา ว่าท่านีปรากฏร่างกายอย่างนี้ก็คือผีอนึกว่าผีที่เกิดขึ้นมาได้ก็มาจากคนแต่คนประเภทนี้ทําไมยัอ้ถึงทงเกเรมากแม้เมื่อเป็นผีมามีเป็นผีแล้วมาเกเรกับพระพระถึงมาทุด,ดงต้องการความสงัดก็นึกในใจว่าทางที่ดีถ้าผีมีความฉลาดก็ควรจะนั่งลงกราบ แล้ยกมือไหว้พระด้วยความเคารพสร,าสร้างบุญสร้างอุศสต่อให้มีบารมีสูงขึ้นมีความสุขสบายมากขึ้นมีปริมาณสูงขึ้นร่างกายสวยขึ้นพอคิดเพียงเท่านี้ผีก็ลดตัวลงพอลดตัวลงมาต่ำนั่งเป็นปกติร่างกายของคนก็กลายเป็นสุนัขใหญ่ เป็นสัตว์ค่อยๆใหญ่มาทียละน,น,น,น้อยทำท่าแยกเขียวที่ขาวโพลนเลยจะก,กัดติดแต่ก็เป็นการมือเอินอย่างยิ่ง <c oughs> แกทำท่าอยู่นอกถ้ำไม่เข้ามาในถ้ำก็เลยนั่งกันเฉยๆพวกเราก็นั่งคุยกันพวกปล่อยเขาว่าผีคนกลายเป็นหมาได้แล่จะสนใจแล้วก็หมา ถ้าหมาเป็นสัตว์ที่เร็วกว่าคนนี่เป็นคนในแท้กับกลายเป็นหมาเพราะฉะนคนนี่เป็นคนเ,เร็วอันนี้เมื่อตายจากความเป็นคนกัดยังกลายเป็นหมาถ้าเป็นหมาโตถ้าเป็นหมาที่ดุดุใครไม่ดุมาดุพระที่ไม่เคยเป็นศัตรูกัน <c oughs> พูเราเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแผลเมื่อตาจิตว่าบรรดาสุนัขทั้งหลายเธอจะมีความสุข ตามสภาพคนสุนัขเธอ,ออยากกินอะไรขอให้ได้กินตามชอบใจแต่ห้ามกินฉันพอพูดเท่านี้สุนัขโหรกะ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 เสียคนประเดี๋ยวภาพสุนัขก็าหายไปกลายเป็นพระเดินเข้ามาในถ้ำองค์ที่เดินนำหน้าคือหลวงพ่อปานองค์ที่สองคือหลวงพ่อจง องค์ที่สามคือหลวงพ่อเนียมองค์ที่สี่คือหลวงพ่อเนียก่อนพระเขามาดันนึกชื่อไม่ออกเราบอหนงพระหนงว่เขามาดันถามว่าเมื่อกี้นายแกแช่งหมาเลยพระบาลถามเพราะผมไม่รู้ว่าหลวงพ่อไหนขอรับพระรลบกราบท่านว่าความจริงที่ท่อินทกะท่านหลีกไปท่านบอกว่าฉันจะมา ฉันจะมาลองพวกเธอว่าพวกเธอจะกลัวไหมที่ถ้ากะทัดเยินหลีกทางแต่ความจริงถ้าไม่ไปไปไหนท่านอยู่ใกล้ๆนี่แหละหากว่าท่านอยู่ถ้าหาว่าให้ท่านให้ฉันแสดงให้เธอพบให้เธอเห็นก็อยางว่าท่านไม่มีฤทธิ์เหมีอยมนาจที่บอกว่าท่านจะต้องไปเฝ้าเทาเวสวรร์นั <c oughs> น่งความจริงเทาเวสวรณเวลานี้ก็อยู่ใกล้ๆไม่ได้อยู่ที่ไหนถ้าการทําใจแบบนี้ดี ฉันติดตามพวกติดตามพวกเธอมาหลายวันแล้วตั้งแตง่ตั้งถูกหนังหนังควายที่คนก็ทําเป็นนกมาจับแต่ความมีเขาม,มันไม่ใช่นกเขานมามันเท่าส่งมันก็จะเข้าตัวถ้าไม่สามารถเข้าไปเขลสดยพลินสาสายโอากาสได้ก็จับมัน,นยอดโคลดลงมาไม่ได้กลายเป็นสภาพเป็นนก แล้วก็ถูกเขาเอารายมาเป็นข้าวเขาเก่งมากเอาหนามาผูกทําเป็นต้มยำไข่กับพงไขก่กรบพงไันก็สักตตามทั้งเกตเทว่าเธอจะเผอไหมถ้าเธอเผยมอะไรฉันจะเตือนมานนั้นทำเออทั้งอินาาทําเตือนฉันอะไเฉยไว้หลังจากนั้นมาพบเากนางฟ้าชั้นจะตุมาของลูกเทวดาทั้งหลายก็ดีพระมเทวดาก็ดีเธอก็ไม่สนใจ มาวันนี้เธอเห็นภาพคนใหญ่ค่อยๆใหญ่ขึ้นธนูท่านตาก็ไม่ตกใจอยาหนี้ใช้ได้ในการทุด,ดงจงมีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเขาอาจจะตายเมื่อไรก็ได้แต่ว่าถ้าเราตายอยู่กับธรรมะถ้าเราตายอยู่กับธรรมะอย่างนี้เราจะไปสวรรค์จะเป็นอย่างน้อย ถ้าเราตายอยู่ก็อาจทำกิจที่เป็นอกุศลมีความโกรธเป็นต้นเราจะลงนรกพวกเธอทากําลังใจถูกต้องคอยปฏิบัติตามนี้ต่อไปท่านต้้งสี่องค์ท่านก็บอกจะกราบก็กราบท่านขอบคุณท่านแล้วท่านก็กลับไปพอท่านกลับไปแล้วท่านอินากาักก็เข้ามาที่ติงเขาอิากากก็ถามว่าเหตุอะไรไหมก็บอกว่าแบบไม่น่าจะหลอกกันเลย บอกว่าจะไปเฝ้าเทาวสุวรรณนับปล่อยให้น้พพานนุพ่อทั้งสี่เข้ามาท่านก็บอกว่าผมไม่ได้โกโหกนะครับท่านเทวสุวรรณั้องอยู่ใกล้ๆนี้เองท่านเรียกผมไปผมก็ไปเราต้องปล่อยปราะเดี๋ยวถ้าเราอยู่ที่นั่นจะหาว่าเราไม่มีเดชไม่เหมีหน่นาดกันผีไม่ได้ก็ต้องปล่อยดูดูกำลังใจคือไปลว่าพักที่นั่นเจ็ดวันก็มีความสุข <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า มีคนมาใส่บาตรเป็นปกติ <c oughs> แต่คนที่มาทุกคนไม่มีใครแต่งตัวสวยนุางางเกงปะใส่เสื้อปะบางคนก็ไม่มีเสือ้อทั้งผู้ชายนะผู้หญิงก็พมมีเสือ้อบางคนไม่มีเสือ้อมีผ้าคาัดออกมาเป็นคนทร่างนุงระกรักกรุงรัง,ง,รง,ง,รงแต่ว่าข้าวที่กินเป็นข้าวสีเหลืองน้อยๆมีรสหวานน้อยๆเวลาเขาใส่บาตรแค่มีดอกไม้วสวยๆ ครุ่ควาพุทธิม,มาทั้งหมดเป็นนางฟ้า,ฟากเทวดาไม่ใช่คนธรรมดาเราก็จับได้แต่กเราก็ไม่พูดเรามีหน้าที่รับเมันเขาให้เมื่อเขามีหน้าที่ให้เราก็รับมีหน้าที่รับถับแล้าเ,เราก็กินแล้วก็ฉันโคร่คว,วกกากันไปทุดงคราวนั้นบรรดาเทพธบริษัตท,ท,ทั้งหลายก็มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ถ้าจะถามว่าถ้าปวจะรับปัสสาวะทำยังไงก็ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะส้มมันใหญ่คือป่าจะถ่ายที่ไหนก็ได้แล้วไม่ถ่ายใกล้ตัวแล้วก็แล้วกันก็ไม่ว่าเป็นว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเสียงมันก็แห้งเต็มทีเวลาก็จะหมดพอดีก็ต้องขอลาขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนานมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี